ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 69 จากตอนที่แล้ว มโหสถ ได้นำนางอมราเดินทางต่อ กระทั่งมาถึงต้นพุทราใหญ่ริมทาง จึงได้เข้าไปนั่งหลบแดดอยู่ใต้ร่มพุทรา ส่วนนางอมราเห็นพุทราต้นนั้น มีผลดกสุกน่ากิน จึงอ้อนวอนมโหสถ ให้ช่วยขึ้นไปเก็บผลพุทราให้ด้วย แต่ก็ถูกมโหสถปฏิเสธ ด้วยเหตุผลว่าเหนื่อยล้าเหลือเกิน อมราจึงจำเป็นต้องปีนขึ้นไปเก็บกินเอง มโหสถแงนมองดูนาง ซึ่งเก็บกินอยู่แต่ผู้เดียว จึงวอนนางว่า ขอผลพุทราให้พี่บ้างสิ เธอจึงถามกลับว่า พี่น่ะ อยากจะได้ผลร้อนหรือผลเย็นล่ะ อมราครั้นได้รับคำตอบจากมโหสถว่า ต้องการผลร้อน จึงเก็บผลพุทราโยนลงไปที่พื้นดิน บอกว่า นี่น่ะเป็นพุทราร้อนจ้ะ มโหสถจับเคล็ดได้ว่า พุทราร้อนที่นางว่าก็คือพุทราเปื้อนฝุ่น เมื่อจะกินเนี่ย ก็ต้องเก็บมาเป่าฝุ่นออกซะก่อน เหมือนอย่างเวลาที่จะกินของร้อนๆ จากนั้น นางก็เก็บผลพุทรามากำหนึ่ง แล้วโยนลงไปบนพื้นหญ้า บอกว่านี่น่ะเป็นผลพุทราเย็น มโหสถเห็นดังนั้นก็เข้าใจความหมาย เพราะพุทราที่ตกบนพื้นหญ้า ผิวพุทราไม่ปริแตกไม่เปื้อนฝุ่น สามารถเก็บกินได้ทันทีโดยไม่ต้องเป่าเหมือนครั้งก่อน ก็รู้สึกชื่นชมในปัญญาของนาง ครั้นได้พักพอคลายเมื่อยล้าแล้ว มโหสถจึงพานางเดินทางต่อไป จนถึงกรุงมิถิลา บอกนางว่า ตนน่ะชื่อโสมทัต เป็นช่างชุนที่มีชื่อเสียงในกรุงมิถิลา จากนั้น ก็ได้ฝากนางไว้กับครอบครัวของคนเฝ้าประตูก่อน โดยให้สัญญาว่า ไม่นานเท่าไหร่เนี่ย ตนจะกลับมารับ มโหสถกลับไปถึงเรือนของตนแล้ว ก็ดำเนินการตามอุบายที่ได้คิดไว้ โดยเรียกสหายบริวารมา3 คน ซึ่งได้เคยเป็นเพื่อนเล่นกันมาแต่ครั้งยังเป็นเด็ก ทุกคนต่างมีชื่อเสียงร่ำลือไปในทางเจ้าชู้ ถนัดในทางเกี้ยวพาราสี และมีคารมคมคายด้วยกันทั้งนั้น เมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้ว มโหสถจึงแจ้งว่า สหายเอ๋ย เราน่ะพาสตรีนางหนึ่ง มาพักอยู่ที่บ้านของคนเฝ้าประตู พวกท่านน่ะ จงพากันไปหานาง แล้วพูดเกี้ยวนางให้ยอมตกลงปลงใจเถอะ หากสามารถทำให้นางยินยอมได้ ทรัพย์พันกหาปณะนี้ ก็จะตกเป็นของพวกท่าน ว่าแล้วมโหสถ ก็หันไปหยิบถุงเงินพันกหาปณะยื่นให้ต่อหน้า สหายเหล่านั้น รับค่าจ้างนั้นมาด้วยสีหน้าที่แสดงถึงความหนักอกหนักใจอยู่ไม่น้อย แต่ครั้นมโหสถได้เล่าที่มาที่ไปให้ทราบ ทุกคนต่างก็ยินดีรับดำเนินการตามแผนของมโหสถทันที ทั้งหมดเห็นพ้องตรงกันว่า พวกตนจะต้องเข้าไปหานางทีละคน และพูดจาเกี้ยวพาราสีนาง ไปจนกว่านางจะยอม ครั้นตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มคนแรก ก็ตรงไปยังบ้านของคนเฝ้าประตูเพียงลำพัง พอไปถึง ก็ตะโกนเรียกหานายประตูเสียงดังโหวกเวก ขณะนั้น นางอมรากำลังจัดเก็บข้าวของในเรือน ครั้นได้ยินเสียงเรียกดังมาจากหน้าบ้าน ก็รีบออกมาดู ทันใดนั้นเอง ชายหนุ่มได้เห็นหน้านางอมราซึ่งงดงามราวเทพธิดา ก็ถึงกับตกตะลึง จ้องมองนางจนแทบไม่กระพริบสายตา จนนางอมราต้องเป็นฝ่ายทักขึ้นก่อน ด้วยอัธยาศัยอันดีว่า ท่านน่ะมาหาพ่อนายหรือ นางอมราถามเช่นนั้น ด้วยหมายเอาคนเฝ้าประตูซึ่งได้ให้ที่พักพิงแก่นาง ชายหนุ่มได้ยินวาจาอ่อนหวานของนาง จิตใจก็พลอยอ่อนโอนไปตามเสียงของนาง ยังไม่ทันที่เขาจะตอบอะไร นางก็ถามต่อไปอีกว่า ท่านมาถึงนี่นะ เพราะมีธุระอันใดหรือ เขาได้สติ จึงรีบตอบนางว่า จ้ะแม่นาง ฉันเพียงแต่แวะมาสนทนาปราศัยกับพ่อนายเท่านั้นล่ะ นางอมราคาดเดาว่า ชายผู้นี้นะ คงสนิทสนมคุ้นเคยกับนายประตูเป็นอย่างดี จึงกล่าวเชื้อเชิญให้มานั่งบนเรือน พลางบอกเขาว่า พ่อนายน่ะ ออกไปทำธุระข้างนอก อีกสักพักหนึ่งก็คงจะกลับ ชายหนุ่มจึงรีบฉวยโอกาสขึ้นไปนั่งบนเรือนทันที แล้วก็เริ่มพูดเกี้ยวพาราสีนาง ด้วยท่าทางกลุ้มกลิ่ม หวังจะให้นางเอออวยด้วย นางผู้เจริญ ความรักของบุรุษย่อมเกิดได้ในสตรี มิได้เลือกวัยและฐานะ แม้สตรีก็เช่นกัน วัยและฐานะของบุรุษเนี่ย จะห้ามความรักของสตรีมิได้เลย ฉะนั้นขอนางจงได้ปราณีต่อฉัน ผู้มอบทุกอย่างแก่นางด้วยเถอะ แม้ชายหนุ่มผู้นั้น จะโปรยเสน่ห์ด้วยคารมคมคาย ฉอเลาะออดอ้อนด้วยคำหวาน เพื่อเว้าวอนขอความรักจากนาง หรือแม้กระทั่งเอาทรัพย์มาล่อนางก็ตาม แต่ไม่ว่าจะหว่านล้อมด้วยวิธีการใด จนแล้วจนรอด นางก็ไม่ปรารถนาจะสนทนาปราศัยด้วย เพราะบัดนี้หัวใจของนาง มีแต่หนุ่มโสมทัตเพียงผู้เดียว ความจงรักภักดีที่มีต่อโสมทัตผู้เป็นสามี ยังคงอัดแน่นเต็มเปี่ยมอยู่ภายในจิตใจดวงน้อยๆของนาง จนไม่มีช่องว่างในหัวใจ และไม่เปิดโอกาสให้แก่ใคร ได้เข้ามานั่งแทนที่ในใจนางอย่างแท้จริง นางดำริในใจว่า ความประพฤติของชายผู้นี้นะ เทียบไม่ได้กับละอองธุลีที่ติดอยู่ที่เท้าสามีของเรา จึงตอบชายหนุ่มว่า พี่ชาย ดิฉันน่ะเป็นหญิงมีสามีแล้ว อยู่ในฐานะที่ชายใดมิพึงใฝ่ปอง เพราะทั้งเลือดเนื้อและจิตใจของดิฉัน ได้มอบไว้แล้วแก่โสมทัต สามีผู้เป็นนายของชีวิต มิใช่แค่เพียงชาตินี้เท่านั้น แต่ดิฉัน หวังจะมอบให้โสมทัตทุกชาติไป ขอท่านอย่าได้หวังอะไรกับสตรีเช่นดิฉันเลย การทำเช่นนั้น ไม่ต่างอะไรกับคนโง่ ที่หวังจะคั้นน้ำมันจากเม็ดทราย ย่อมเปล่าประโยชน์ ชายหนุ่มได้ฟังคำของนางแล้ว ก็รู้สึกอึดอัดใจเสียเต็มประดา เหมือนผู้ที่ดำน้ำอยู่นาน ที่ยังไม่ได้โอกาสโผล่ขึ้นมาหายใจ นางปล่อยให้ชายหนุ่มอึดอัดใจอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็กล่าวตำหนิชายหนุ่มอีกว่า ท่าน เป็นผู้มีทรัพย์ และยังสรรเสริญค่าแห่งทรัพย์ว่า คนที่มีทรัพย์ก็เท่ากับมีทุกสิ่งทุกอย่าง จริงอยู่ ทรัพย์นั้นน่ะ อาจอำนวยสิ่งที่ท่านปรารถนาได้ แต่โปรดจำไว้ด้วยว่า ทรัพย์ของท่าน มิอาจซื้อความรักไปจากใจของสตรีเช่นดิฉันได้เลย ทรัพย์ของท่าน จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อ ท่านได้ใช้ถ่ายถอนความชั่ว ออกจากใจซะ แล้วน้อมนำความดีมาใส่ไว้แทน คำพูดของอมรานั้น ล้วนออกจากใจที่ตรงไปตรงมา มิได้อ่อนไหวตามคำหว่านล้อม ทำให้เจ้าหนุ่มนั้นสิ้นหวัง ส่วนเจ้าหนุ่มอีกสองคนที่เหลือ จะจีบนางสำเร็จหรือไม่นั้น โปรดติดตามตอนต่อไป